กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับกับรายการเรื่องนี้ที่ทัวร์ลงครับพี่หมีครับคุณผู้ชมครับจากคำถามที่คุณผู้ชมคาใจกันหลายท่านเลยว่าเอ๊ะที่ปราสาทตาควายเราเสียไปตอนไหน
ครับ
เราไปดูนะครับเรื่องนี้เนี่ยน้องทหารหน้าด่านเนี่ยเป็นคนที่อธิบายเรื่องนี้แล้วเราจะเข้าใจครับเชิญครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมมีเรื่องจะมาเล่านะเรื่องปราสาทตาควายคือจริงๆเนี่ยเรายึดได้นะหลายคนเนี่ยยังสงสัยอยู่ว่าเรายึดได้จริงหรือเปล่าจริงๆอ่ะทหารอ่ะเขารู้กันว่าเรายึดได้ ด้วยหลัก มนุษยธรรมเนี่ยก็คือเราเนี่ยถอยมา500 เมตรเพื่อ ให้ เขาเนี่ยฝั่งเขมรเนี่ยได้เข้ามาเก็บศพเพื่อจะไปทำพิธีทางศาสนาแต่เขาทำอะไรรู้ไหม เขาไม่เก็บ ดันเอาศพอะเป็นไอเรื่องอะไรนะเป็น ไอพิษชีวภาพอะ แล้วก็ให้เราไม่เห็น แล้วสิ่งที่เขาทำคืออะไรรู้ไหม เขา เข้ามายึดปราสาทตาควายไม่ได้มาเก็บศพแล้วก็วางทุ่นไว้ทั้งหมดทั้งรอบแล้วก็ไม่ให้เราเข้าไป เราเข้าไม่ได้แต่จริงๆอะเรารู้กันก็คือเราได้พื้นที่นี้ แล้วเหตุที่เกิดขึ้นอะไรรู้ไหมตอนเนี้ย คือมันไม่มีอะไรกินครับ แล้วมันก็ออกไม่ได้ ไอคนที่วางก็ไปไหนไม่รู้ส่วนไอคนที่อยู่ก็ไปหาอะไรกินไม่ได้ร้องเรียกให้ทหารไทยตะโกนให้ทหารไทยเข้าไปช่วย อ่ะ ให้ส่งข้าวให้ทีอ่ะทุกคนมีความคิดยังไงอ่ะว่าครูเหตุอ่ะลองว่าอ่ะ คืออะไรผมอยากรู้ เออโห ยอมไป
ครับคลิปนี้เป็นหลักฐานที่ชัดเจนว่า
น้องเขาเล่า
ทหารไทยทำอย่างดีแล้วสู้สุดความสามารถแล้วแต่ด้วยมนุษยธรรม
ครับ ครับ
เพราะคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมครับจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนี่ยที่มันปล่อยศพเนี่ยเน่าไปหมดเลยกลิ่นเนี่ยเหม็นมากเลยแล้วก็ขอเข้ามาเก็บไม่เก็บยังไม่พอวางทุ่นไว้หมดเลย
ครับ
นี่มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยอย่าไปว่าทหารนะครับ
ครับ
นี่คือความเมตตาที่ทำตามมนุษยธรรมเลยแต่พอเล่ห์เหลี่ยมของเขมรประเทศโจรมันก็เป็นแบบนี้ครับพี่หมี
น้องทหารท่านนี้เล่าด้วยความน่ารัก
ครับ ครับ
ดูแววตา ดูจากน้ำเสียงแล้ว
ครับ
ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมเลย รู้ไหมครับว่าน้องเขาเล่าด้วยความซื่อเขาอยู่แนวหน้า
ครับ
เขาถอยออกมา500 เมตร แต่พอเราถอยมาเขาเอาปืนกลตั้งเข้าไปในปราสาทตาควาย